จังหวัดฉะเชิงเทราในช่วงปีที่ผ่านมามีการออกตรวจควบคุมพื้นที่เสี่ยงอย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในจังหวัดเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับการร้องเรียนเรื่องการค้าประเวณีในร้านคาราโอเกะแถบอำเภอเมืองฉะเชิงเทราลดลงโดยร้านส่วนใหญ่มีการปิดตัวอย่างไรก็ตามกลับพบว่ามีข้อมูลการร้องเรียนเกี่ยวกับร้านคาราโอเกะในพื้นที่อำเภอบ้านโพแปลงยาวและพนมสารคามเพิ่มมากขึ้น
ฉะเชิงเทราเองสถานการณ์การค้ามนุษย์ไม่ไม่รุนแรงนะครับ เพราะว่าในบรรดาของการค้ามนุษย์ประเภทต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องการ เอาแรงงานเข้ามาแล้วก็มากดขี่ข่มเหงอะไรกันเนี่ยนะครับก็ก็ไม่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 ปรากฏเป็นเป็นคดีนะครับ
จากการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบร้านคาราโอเกะจำนวนสี่ร้าน พบผู้ทำความผิดตามพรบค้าประเวณีกว่า สามสิบเก้า ราย และพบผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่ทำงานในร้านคาราโอเกะ ห้า ราย ซึ่งมีทั้งคนต่างด้าวและคนไทย โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ส่งตัวเพื่อรับการคุ้มครองสวัสดิภาพในสถานแรกรับของราชการต่อไป
ของการค้ามนุษย์เลยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มาใช้แรงงานนอกระบบหรือเป็นร้านค้าร้านคาราโอเกะร้านอาหารทั่วไป รอบๆเมืองหรือว่า ประเภทที่ติดตามญาติมาอะไรประมาณนี้
รูปแบบการค้ามนุษย์ของจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนใหญ่พบเรื่องการค้าประเวณีโดยมีลักษณะแอบแฝงในร้านคาราโอเกะซึ่งแรงงานในร้านมักเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาจากลาวมีอายุเกินกว่า สิบแปด ปีและมีเอกสารเดินทางเข้าเมืองถูกต้องครบถ้วนส่วนใหญ่เต็มใจมาทำงานเนื่องจากมีรายได้ที่ดีกว่าสำหรับการบังคับใช้แรงงานยังไม่พบข้อมูลการร้องเรียนแต่อย่างใด
ที่พอจะมีอยู่บ้าง ก็จะเป็นเรื่องของการค้าประเวณี นะครับการค้าประเวณีแอบแฝงเข้ามาในรูปของ ร้านคาราโอเกะนะครับร้านคาราโอเกะ ซึ่งซึ่งที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ตรงๆนะครับในปีห้าสี่ก็มีสถิติคดี อยู่ประมาณ จำนวนหนึ่งนะครับหก หกคดี แล้วก็มี ที่เรา ผู้เสียหายอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็เราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการบูรณาการกำลัง ในทุกภาคฝ่าย เข้าไป ช่วยกัน ป้องกันและปราบปราม
เราจะไม่มีลักษณะที่เป็นที่เป็นการค้ามนุษย์โดยที่เป็นแรงงานหรือเป็นประมงหรือเป็นขอขอทานก็จะมีเฉพาะพวกที่ตามร้านอาหารที่เราที่เรา พบเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ในขณะที่ปัญหาขอทานพบว่ามีการขอทานอยู่ทั่วไปตามตลาดนัดในเขตเมืองฉะเชิงเทราและชุมชนตามอำเภอใหญ่ๆซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจตราอย่างสม่ำเสมอและจับกุมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยดำเนินการตามพระราชบัญญัติควบคุมขอทานและยังไม่พบผู้เสียหายจากการถูกบังคับให้ขอทานซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการค้ามนุษย์ สถาพรกลิ่นสิ่งดีถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน